สัปดาห์นี้ผมขอพักการรีวิวรองเท้าวิ่งไว้ก่อนนะครับ ก็เพราะว่าผมมีรองเท้าแนว Lifestyle มาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันถึง สอง คู่ด้วยกัน ซึ่งเป็นคอลเลกชันพิเศษที่ทาง Skechers ได้ collab กับ DC Comics โดยได้นำแรงบันดาลใจมาจาก Superhero ของจักรวาล DC มาออกแบบเป็นรองเท้าให้เพื่อนๆได้สะสมกันในคอลเลกชันพิเศษที่มีชื่อว่า JusticeLeague Legendary เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาแกะกล่องรองเท้าทั้งสองคู่นี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ไปชมกันเลย ก็ได้รับชมตัวอย่างกันไปแล้วนะครับกับ JusticeLeague Legendary คอลเลกชันพิเศษที่ทาง Skechers ได้ collab กับ DC Comics โดยได้นำแรงบันดาลใจมาจาก Superhero ของจักรวาล DC มาออกแบบเป็นรองเท้าแนว Lifestyle มาให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมกันถึง สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่รองเท้าเท่านั้นนะ นี่ยังมีเสื้อยังมี accessory ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะแกะกล่องชมรองเท้าทั้งสองคู่นี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Skechers Thailand ที่ได้ส่งรองเท้าทั้งสองคู่นี้มาให้ผมได้แกะกล่องได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เรามาแกะกล่องรองเท้าทั้งสองคู่กันเลยนะครับ แต่ขอเริ่มคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งได้นำ character ของ Superhero ของจักรวาล DC เนี่ยมาออกแบบเป็นรองเท้านะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นชื่อรุ่นของรองเท้าว่านี่เขาเขียนว่า LanderS นะครับ ก็ตัวกล่องมันเท่มากเลยนะ นี่อยากให้เพื่อนๆดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ ฝากล่องเนี่ยจะเป็นรูปของ Superhero นะ โอ้โห ดูสวยงามมากๆนะ เป็นสไตล์ comics นะครับ นี่ข้างบนก็เป็น JusticeLeague นะ collab กับ Skechers นะครับ อ่ะ ให้ดูรอบๆกล่องนะ นี่อย่างที่เราเห็นแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่มีโลโก้ของ Superhero ด้วย นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาของรองเท้าข้างในเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมได้เลือก Superhero ที่ผมชื่นชอบที่สุดนะครับ นั่นก็คือ Superman นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตาของรองเท้ารุ่น LanderS Superman จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอาแกะกล่องกันเลยนะครับ โอ้โห ยัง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 ก่อนนะ ให้ดู กระดาษห่อของเขาก่อนนะครับ นี่เป็นโลโก้ของ Superhero ของจักรวาล DC นะครับ และด้านใน ไม่โอ้เห็นแวบๆแล้วนะ เห็นแวบๆแล้วเปิดหน่อยเปิดหน่อยนี่โอ้โหเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ และนี่ก็คือ LanderS นะครับ Superman นะครับ โอ้โห สวยงามมากๆเลย และนี่ก็คือ Skechers LanderS Superman นะครับ มาพร้อมกับสีประจำตัวเลย ก็คือสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็มีสีเหลืองด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆนะ เดี๋ยวผมจะวางคู่นี้ไว้บนนี้ เนื่องจากว่าเขามีของแถมนี่เป็นตัวนี้นะครับ นี่เห็นชัดๆไหม เข้าไว้ติดตรงเนี้ย เดี๋ยวลองติดดูไหมว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ลองใส่ดูแล้วนะครับ เอาล็อกกรึบหนึ่งก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ โอ้โห ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ คราวนี้เรามาดูกันแบบรอบทิศทางกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มต้นจากข้างเท้าด้านนอกครับ ด้านหน้า ข้างเท้าด้านใน ด้านหลัง โอ้ มีโลโก้ Superman ด้วยนะ อ่า มีด้านบน แล้วก็ในส่วนของพื้น เอาท์โซก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ทำมาออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับ Skechers LanderS Superman นะครับ ก็โดยรวมรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็นำสีของ character ของ Superhero นั้นๆ มาตกแต่งลงไปนะครับ อย่างของ Superman ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ เอามาตกแต่งได้อย่างลงตัวมากๆ สิ่งที่ผมชื่นชอบก็น่าจะเป็นในส่วนของตรงบริเวณตรงนี้ ก็จะมีโลโก้ของ Superhero เนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะครับ มันก็จะมีเรื่องของจังหวะจะโคนที่เพิ่มความสนุกสนานในการออกแบบรองเท้าคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับว่ารองเท้าคู่นี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ ผมขอเริ่มต้นจากในเรื่องของ upper ก่อนเลยนะครับ upper ก็จะเป็นวัสดุผ้าตาข่ายมีความหนาแล้วก็มีความทนทานด้วย แล้วก็มีการประกอบด้วยหนังเทียมนะครับ ซึ่งก็จะมีการพิมพ์ลายของโลโก้ของ Superhero ต่างๆ รวมไว้ด้วยกันนะครับ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของรูร้อยเชือก เขาไม่ได้มีเพียงแค่รูร้อยเชือกเพียงอย่างเดียว ก็จะมีเป็นเชือกแบบนี้ เป็นเส้นสีเหลืองเล็กๆแบบนี้นะครับ มา มารั้งในส่วนของเชือกรองเท้าไว้ให้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าก็จะบุนวม หนามาพอประมาณนะครับ ก็สามารถสัมผัสถึงความนุ่มได้ด้วยนะครับ รวมถึงด้านในนะครับ นี่ก็บุนวมมาพอประมาณเลย นะ ก็ใช้ได้นะ สวมใส่สบายนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงของ heel counter ก็ประมาณนึงนะครับ ก็ถือว่าช่วย ล็อกข้อเท้าได้ค่อนข้างดีนะครับ คนที่มีปัญหาภาวะเท้าล้มก็สามารถสวมใส่ได้เช่นกันนะครับ มาดูเชือกรองเท้ากันบ้างนะ เชือกรองเท้าจะเป็นแบบเส้นกลมนะครับ ก็จะยาวประมาณนี้ อ่าก็ถือว่ายาวในระดับมาตรฐาน ส่วนเรื่องของความยืดหยุ่นอาจจะไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรมากมายนะ แล้วก็ด้านใน ด้านในก็จะเป็นแผ่น insole เดี๋ยวให้ดูแผ่น insole นะ จริงๆเขาติดกาวเอาไว้นะ เมื่อกี้ดึงออกมารู้สึกว่าเหมือนยึดกาวเอาไว้ ก็จะ สกรีนคำว่า JusticeLeague Skechers ไว้นะ แล้วก็ ในส่วนของ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น รูระบายอากาศเต็มไปหมดเลย ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีนะ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้ถือว่าหนานะครับ เอาจริงๆถือว่าหนานะ แต่อันนี้เขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาต่อในส่วนของ midsole ก็คือพื้นชั้นกลางมีความแน่นนะครับ แข็งๆเลยแน่นๆนะครับ ก็เป็นสไตล์ของรองเท้าแนว Lifestyle นะครับ ที่เขาจะเน้นในเรื่องของความมั่นคงไว้นะ ก็จะทำพื้นรองเท้าชั้นกลางเนี่ยให้มันมีความ แน่นๆสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นเอาโซนะที่มันเป็นสีแดงเนี่ย อันนี้ก็เป็นยางของ Goodyear เลย จากประสบการณ์ที่เคยใช้รองเท้า Skechers นะครับ โดยเฉพาะรองเท้าวิ่งเนี่ย ก็จะใช้ยาง Goodyear เป็นพื้นรองเท้าชั้นนอกซะส่วนใหญ่ ซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการยึดเกาะ และก็มีความทนทานด้วยนะครับ ก็ขึ้นชื่อคำว่า Goodyear เนี่ยเรื่องของการยึดเกาะเรื่องของความทนทานเรื่องของความมั่นคงต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว และนี่ก็คือ Skechers LanderS Superman นะครับ ซึ่งยังมี Superhero อีกมากมายนะครับที่ได้ถูกคัดเลือกมาออกแบบในรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างเช่น Batman The Flash Aquaman Wonderwoman และ HarleyQuinn เพื่อนๆชอบ Superhero คนไหนก็สามารถเลือกซื้อจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเลือกไซส์เนี่ยผมต้องยอมรับว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนื่องจากว่าถ้านำไปเปรียบเทียบกับรองเท้าวิ่งที่ผมเคยใส่อยู่แล้วเนี่ย ไซส์จะไม่ตรงกันเลย ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆไปลองสวมใส่เองที่ร้านนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไม่มีเบอร์แบบครึ่งเบอร์นะครับแบบแปดครึ่งเก้าครึ่งสิบครึ่งเนี่ยจะไม่มีจะเป็นแปด เก้า สิบไปเลย ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้เลือกสวมใส่แบบพอดีเท้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องเน้นกระชับจนเกินไป เพราะว่าด้วยวัสดุแล้วผมว่าไม่น่ามีความยืดหยุ่นอะไรมากมายนะครับ ก็เลือกสวมใส่พอดีพอดีเนี่ยไปช่วงเย็นอะไรประมาณนี้นะ รอให้เท้าของเราเนี่ยขยายเต็มที่ก่อนแล้วก็ไปลองเลือกซื้อได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับสำหรับ Skechers LanderS คู่นี้เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายมากๆนะครับก็เรื่องของวัสดุต่างๆนี่ถือว่ามีความทนทานมากมายนะ ผมว่านี่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบรองเท้าแนว Lifestyle แบบนี้นะครับ รวมถึงชอบ Superman หรือว่า Superhero คนอื่นนะครับ ที่ทาง Skechers และทาง DC Comics เนี่ยได้นำมาออกแบบเป็นรองเท้าคู่นี้อย่าลืมสะสมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรองเท้าอีกคู่หนึ่งนะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอจัดโต๊ะอีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ ไปแล้ว โอเคครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรองเท้าคู่ที่สองในคอลเลกชัน JusticeLeague Legendary นะครับ ซึ่งรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยวัยรุ่นเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับ จะดูแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิด แบบดูดีดูแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งจะใช้ชื่อรุ่นว่า Street Uno นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาของรองเท้าคู่นี้เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งกล่องก็จะคล้ายๆกับรุ่นของ LanderS เลยนะครับ แต่ด้านในไม่เหมือนแน่นอนนะครับ นี่อ่ะแกะกล่องกันเลยนะ ด้านในเนี่ยที่ผมชื่นชอบที่สุดน่าจะเป็นไอตัวกระดาษห่อนะที่มันมีโลโก้ของ Superhero นะ ก็ห่อไว้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็อ่ะแกะออกมา นี่นี่เห็นสียังยังไม่เห็นใช่ไหม อ่าคราวนี้เห็นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ครั้งนี้เลือกสีเขียวมา โอ้เป็นไงบ้างครับสำหรับ Skechers Street Uno และนี่ก็คือ Skechers Street Uno JusticeLeague Legendary มาพร้อมกับสีเขียวแบบเขียวทึมๆ เขาเรียกว่าสีอะไรอะเขียวขี้ม้าไหมไม่มั่นใจนะ เขียวเข้มๆแบบนี้นะครับ ก็ทำออกมาแบบสวยงามนะ ดูสวยดูเรียบหรูดูแพงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อันนี้น่าจะเหมาะสมกับวัยผมนะ <laughs> เมื่อกี้ดูแบบวัยรุ่นไปนะ แต่อันนี้ทำออกมาได้สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันแบบรอบทิศทางกันนะครับ เริ่มต้นจากข้างเท้าด้านนอกครับ ด้านหน้า ข้างเท้าด้านใน ด้านหลัง ด้านบนครับ และในส่วนของพื้นเอาโซครับ ก็ รู้สึกว่าจะไม่ได้แบบว่าใส่ลวดลายอะไรเยอะแยะมากมายนะ อันนี้ก็จะใส่แบบพอหอมปากหอมคอนะครับ มีจังหวะจากโคน ดูเรียบหรู ดูดี ดูแพงขึ้นมาทันทีนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะ อันนี้ ยอมรับว่าผมชื่นชอบนะครับ เห็นครั้งแรกนี้ผมชอบสีนี้ด้วย จริงๆมันมีหลายสีให้เลือกนะ มีสีขาว สีดำอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมเลือกสีเขียวนะครับ เพราะว่าเห็นเรื่องของสีด้วย มันสวยงามดีนะครับ ก็โดยรวมนะ โอ้โห ชื่นชอบจริงๆเลย ก็จะเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่าอะไร ทรงจ็อกเกอร์ แบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนึงนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของสเปคกันบ้างนะ ของรองเท้าคู่นี้นะ ก็เริ่มจาก upper ก็น่าจะเป็นวัสดุที่มันเป็นหนัง ก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับ อันนี้อันนี้จุดเด่นก็คือเขาปั๊มโลโก้ของ Superhero ต่างๆนะครับ ก็คือรองเท้ารุ่นนี้จะไม่ได้เลือก character ของ Superhero ตัวละครใดตัวละครหนึ่งมาใส่ในรองเท้าคู่นี้นะ อันนี้ก็จะเอามารวมๆกันเลยนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ Superhero ต่างๆ นานารวมอยู่ในรองเท้าคู่นี้ แล้วก็ในส่วนของลิ้นรองเท้า นี่ลิ้นรองเท้าก็จะมีคำว่า Skechers Los Angeles ลองบีบดูอาบูดนวมมานุ่มพอประมาณนะครับ แล้วก็ด้านใน ด้านในนี้เขาจะบูดนวมแบบบางกว่ารุ่น LanderS นิดนึงนะ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะบาง ส่วนความแข็งแรงของ Heel Counter อ่าตัวนี้แข็งแรงกว่านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่มีภาวะเท้าล้มก็สามารถสวมใส่ได้สบายๆนะ เชือกรองเท้าก็จะเป็นเชือกเส้นแบนนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะมีความกว้างพอสมควรนะครับ แล้วก็ยาวยาวด้วย ทั้งกว้างทั้งยาวนะ แล้วก็ความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรมาก แล้วก็ด้านในแผ่น insole น่าจะเหมือนกันนะ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะอ่าเหมือนกันครับ เหมือนกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ อันนี้ยังเป็นสีเขียวเข้มๆอยู่นะ แล้วก็ด้านหลังนะ ด้านล่างไม่ใช่ด้านหลังนะ ก็จะเป็นรูระบายอากาศแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ารู้สึกว่าเขาคุมโทนเรื่องสีค่อนข้างที่จะโอเคนะอ่ะเก็บใส่ไปใหม่นะครับ แล้วก็ความน่าสนใจของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็คือในส่วนของ midsole นะครับ พื้นรองเท้าชั้นกลางเนี่ยเขาจะมีการสอดแทรกในส่วนของ Skech Air เข้าไปนะครับ ช่วยรองรับแรงกระแทกนะ ส่วนพื้นรองเท้าชั้นนอกนะครับ ชั้นล่างสุดเนี่ยครับ พื้นเอาโซก็จะเป็นยางทั่วๆไปนะครับ ที่จะเน้นในเรื่องของความยืดหยุ่นเป็นพิเศษนะครับ และนี่ก็คือ Skechers Street Uno JusticeLeague Legendary นะครับ ซึ่งดีไซน์ของผู้ชายและของผู้หญิงจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ของผู้ชายจะเน้นการปั๊มนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะ ส่วนของผู้หญิงจะเป็นการสกรีนตรงบริเวณ heel counter ด้านหลังตรงนี้นะ แต่ก็จะเน้นในเรื่องของความเรียบหรูอ่ะดูดีดูแพง แนะนำเลยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะ โดยเฉพาะวัยอย่างผมเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่จะชื่นชอบพอสมควรนะครับ มันดูแบบดูใส่แบบพอใส่แล้วมันดูดีนะครับ แบบเวลาใส่ไปออกงานอะไรแบบนี้นะ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆเนี่ยดูดีมากๆเลยนะครับ ก็ราคานะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะ เป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็มีสีสันต่างๆให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองเป็นเจ้าของได้เลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ วันนี้ผมได้เอารองเท้าทั้งสองคู่มาลองสวมใส่กันดูนะครับ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง LanderS และ UnoStreet นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ รองเท้าคู่ที่สองเนี่ยจริงๆแล้วชื่อว่า UnoStreet ไม่ใช่ Street Uno นะพอดีอ่านผิดมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวจะพูดถึงความรู้สึกในการสวมใส่ของรองเท้าทั้งสองคู่นะครับ ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความมั่นคง ก็เพราะว่าในส่วนของโฟมชั้นกลางเนี่ยจะออกไปในทาง firm firm แน่นๆหน่อยนะไม่ได้นุ่มมากนะครับ ก็เลยจะรู้สึกว่าเวลาสวมใส่เนี่ยจะให้ความมั่นคงที่แตกต่างจากรองเท้าวิ่งทั่วๆไปนะอย่างของผมเนี่ยเคยใส่รองเท้าวิ่งของค่าย Skechers มาก่อนเนี่ยรองเท้าวิ่งก็จะเน้นในเรื่องของความนุ่มสบายนะครับแต่สำหรับรองเท้าที่สวมใส่ลำลองแบบ LanderS แล้วก็ UnoStreet เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความมั่นคงซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเขาไม่ได้นำไปใช้งานแบบสมบุกสมบันนะครับก็คือเน้นในเรื่องของการนำมาสวมใส่ลำลอง หรือว่านำไปสวมใส่ออกงานซะมากกว่านะครับสิ่งที่มีความแตกต่างกันผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของระบบการสวมใส่ซะมากกว่า ในส่วนของ LanderS เนี่ยสวมใส่สบายกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าผ้าตาข่ายนะครับในส่วนของ Upper เนี่ยมันทำให้มีความยืดหยุ่นที่ดีกว่า ส่วน UnoStreet เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนัง มันก็เลยทำให้ความยืดหยุ่นของ Upper เนี่ยสู้ LanderS ไม่ได้ แล้วก็ในส่วนของ Skech Air ที่มันเป็น Airbag เนี่ยตอนแรกผมรู้สึกว่ามันน่าจะให้ความรู้สึกนุ่มนะ แต่พอลองสวมใส่จริง ๆ แล้ว มันก็ไม่ได้รู้สึกนุ่มอะไรขนาดนั้นนะครับ เหมือนกับว่าทำมาเพื่อเป็นดีไซน์ซะมากกว่านะครับ ถ้าพูดถึงความนุ่มสบายจริงๆอ่ะผมว่า LanderS เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความนุ่มสบายมากกว่า ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฐานรองเท้านะของพื้นรองเท้ามันค่อนข้างที่จะมีความกว้าง มันก็เลยแบบช่วยในเรื่องของการดูดซับแรงกระแทกได้ดี เวลาเราเดินนานๆอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะเดินสบายกว่า ส่วนเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยต้องยกให้ LanderS นะครับก็เพราะว่าในส่วนของ Upper เนี่ย LanderS จะมีส่วนประกอบของผ้าตาข่ายรวมอยู่ด้วย ซึ่งจะแตกต่างจาก UnoStreet ที่จะมีส่วนประกอบที่เป็นหนังซะส่วนใหญ่เลยทำให้ LanderS จะให้การระบายอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า UnoStreet ถ้าสรุปว่าคู่ไหนสวมใส่สบายกว่าเนี่ยต้องยกให้ LanderS นะครับผมมองว่า LanderS เนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่านะครับคล่องตัวกว่านะครับสามารถนำไปใช้งาน Indoor Outdoor ได้ส่วน UnoStreet เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการสวมใส่ไปออกงานจะมากกว่านะครับเน้นแบบใส่หล่อๆเท่ๆก็พอแล้วนะครับก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบในเรื่องของความรู้สึกแรกในการสวมใส่รองเท้าทั้งสองคู่นะครับตอนนี้ก็กลับไปที่ห้องได้เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการแกะกล่องรองเท้าแนว Lifestyle จากค่าย Skechers ในคอลเลกชันพิเศษที่มีชื่อว่า JusticeLeague Legendary ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้สามารถเลือกซื้อจับจองเป็นเจ้าของรองเท้าทั้งสองคู่นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Skechers Thailand ที่ได้ส่งรองเท้าทั้งสองคู่นี้มาให้ผมได้แกะกล่องรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วล่ะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยเฉพาะการวิ่งก็สามารถกดติดตามผมได้ต่อเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใคร และในสัปดาห์หน้าผมจะมีเนื้อหาอะไรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ